เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลูกนะเอาลูกเอาเลี้ยงน้ำแดงเอาเลี้ยง
ส สวัสดีค่ะ พี่น้อง
เอาให้ได้ลูก
ถ่ายคลิป
ขณะนี้เวลาตีสี่แล้วพี่น้อง
ตีซี่แล้วค่ะพี่น้อง ซ้อมไง
ลูกกำลัง
ซ้อม
ลูกกำลังสิเป็นบ่าวแล้วตอนนี้
เนี่ย
ไงแล้ว
เหลือเวลาอีกแค่มือเดียวพี่น้องค่ะ เออ
อันนี้จากได้จากหาหาลูก
จะหา
อันนี้จากหาแล้วพี่น้องรับมาได้จากหาแล้วก็มือเขาเล่นเด็กแนวว่าเขาปรับหลายอย่างครับซ้อม
แม่นพี่น้อง
มือแรกก็จะได้ซ้อมอีก
ปรับจนหอดวินาทีสุดท้ายพี่น้องค่ะย่านบ่คักพี่น้อง
ว่าความเป๊ะปังอลังเวอร์
เอออลังการ
อลัง มือเขามือเขาใหญ่ไปที่ลงไปอยู่ลานมูลมั่ง
จ้า
สถานที่ทำการแสดงจริงวันเปิดฤดูกาล
สาดเต็มมาได้พี่น้อง
ผู้ใดมาสาวบริดังที่สัตว์
เออ ได้อยู่หลังหมดแล้วผู้ใดมา
วัดยืนแล้ว
บัดยืนค่ะ แต่ว่าบ่จืนเด้อคันฝนตกมากก็บ่จืนเพราะเป็นล้านปรูน
โว้ยอัคราโพดเถอะเว้ย
อ่ะพี่น้องฟัง วันซ้อมใหญ่นะคะ วันซ้อมใหญ่นะคะ
ตาสิปิดแล้ว
เออมื้อนี้บ่ได้ถ่ายคลิปเลยเพราะว่า อยากแล่นหน้าแล่นหลัง
ยังไงไป
อ่าพระเอกรอคักสัว
เจ็บขาแล้วล่ำโดนให้ขาตายแล้ว
สั่งอารมณ์เด้อสั่งอารมณ์
ถือยิ่งมาแต่บุญเหรอ
ออกไปคนแบบว่า
โอ้เลี้ยงลูกเลี้ยงผัวเลี้ยงลูกเลี้ยง
ล่ำบ่ถือแค้นดิ
ไอ้คนไหนคนไหนเนาะ
โอ้โหลูกไส้ห้อง
ว่าไม่ล่ำบ่ถือแค้น
มันห้องเกิด
ใช่
สอดแจ้งพี่น้องมื้อนี้
ดีครับ
ตาแดงแห้งอ่ะ
สอดแจ้งไปไหนตื่นเต้นบ่
ตาจะปิดแล้ว ฮะ
ตื่นเต้นว่าจะเปิดวงแล้ว
ตื่นเต้นครับ
ขอขอกันย่องทุกทุกทุกกว้างเอาโลด
ตื่นเต้นแห้ง
ตั้งแต่กี้ไฟลงยากให้ยากขาลำบากลำบากตื่นขึ้นยากไปเศร้าเที่ยวต้องคอยผู้
ตื่นเต้นบ่ ตื่นเต้นบ่ซื่อๆบ่
หาอยู่หายาได้ว่าเรา
ก็พร้อม
พร้อมบ่
ทุกมื้อนี้
พร้อมครับ
ตั้งแต่พัดไฟ
พร้อมแห้ง
ฝึกวิทยาอยู่แต่มันฝึกวิชา
พร้อมยังจะเปิดวงแล้ว พร้อมยัง
ประมาณ 30%นะครับ
เจ้าหัวเนี่ยเขาเขาไม่ได้ตลก
พร้อมอยู่ 30%อยู่ตอนนี้
สู้ๆ
พร้อมไหม
พร้อมอยู่
ตุ๊บตั๊บพร้อมไหม
พร้อมเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
พร้อมอยู่ บ่พร้อมไหมมอง90%
พร้อมเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อยากออกงานแล้ว
ให้ก็มึงขึ้นคนละ
มียังเมื่อวาน
จะบอกได้หน่อยสินี่มันหูดีอยู่
ลูก เราแม่ของ.